ในเช้าวันหนึ่งที่หมอกลงหนาพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ชื่อพระสุเมธาได้เริ่มต้นการเดินธุดงค์จากวัดเล็กๆในหุบเขาลมเย็นที่พัดผ่านป่าทึบของภูเขาควายเส้นทางของท่านเต็มไปด้วยความท้าทายทั้งทางลาดชันและอันตรายจากสัตว์ป่าแต่พระสุเมธามีจิตใจที่มุ่งมั่นและไม่หวั่นเกรงต่ออุปสรรคท่านรู้ดีว่าการเดินธุดงค์เป็นการฝึกปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าถึงความสงบในจิตใจ ในขณะที่ท่านเดินทางผ่านป่าทึบท่านได้พบกับชายคนหนึ่งชื่อวินัยผู้ซึ่งเป็นนักผจญภัยที่ชอบเดินทางไปในที่ต่างๆและมีความรู้ในเรื่องการเอาตัวรอดในป่าลึกวินัยเห็นพระสุเมธาเดินทางคนเดียวก็รู้สึกเป็นห่วงเขาจึงขออนุญาตติดตามท่านเพื่อช่วยเหลือระหว่างทาง ระหว่างการเดินทางพระสุเมธาและวินัยต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ไม่คาดคิดฝนที่ตกหนักทำให้เส้นทางลื่นและเต็มไปด้วยโคลนท่านทั้งสองต้องหาที่พักพิงจากฝนใต้ต้นไม้ใหญ่พระสุเมธาใช้ความรู้ทางธรรมชาติที่ท่านมีในการสังเกตสมุนไพรและพืชพันธุ์รอบตัวซึ่งสามารถใช้เป็นยาในการรักษาอาการเจ็บป่วยและบรรเทาความเหนื่อยล้าท่านพบต้นพญารากเดียวซึ่งเป็นสมุนไพรที่ช่วยฟื้นฟูพลังงานและกำลังใจของวินัยที่เริ่มอ่อนล้า เมื่อถึงช่วงเย็นพระสุเมธาและวินัยได้ตั้งแคมป์ใกล้ลำธารเล็กๆเพื่อหาอาหารและพักผ่อนพระสุเมธาใช้ใบไม้ที่เก็บได้มาห่อหุ้มข้าวที่ท่านพกติดตัวและวินัยก็ใช้ความรู้ในการหาน้ำสะอาดจากต้นไผ่ทั้งสองใช้เวลานี้ในการสนทนาเกี่ยวกับชีวิตและการเอาตัวรอดในป่าวินัยเรียนรู้จากพระสุเมธาเกี่ยวกับความสงบในจิตใจและการใช้ชีวิตอย่างมีสติในขณะที่พระสุเมธาได้เรียนรู้วิธีการปรับตัวเข้ากับธรรมชาติจากวินัย คืนหนึ่งที่ดวงจันทร์เต็มดวงพระสุเมธาได้ยินเสียงสัตว์ป่าคำรามใกล้เข้ามาวินัยซึ่งเคยประสบเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนแนะนำให้ท่านทั้งสองนั่งสมาธิและสร้างจิตที่สงบนิ่งพระสุเมธาใช้พลังจิตที่ได้จากการปฏิบัติธรรมทำให้สัตว์ป่าผ่านไปโดยไม่เป็นอันตราย การเดินธุดงค์ของพระสุเมธาและวินัยยังคงดำเนินต่อไปแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความเข้าใจในธรรมชาติและจิตใจของพวกเขาทั้งสองทุกๆก้าวที่เดินบนเส้นทางของภูเขาควายเป็นการเรียนรู้ทั้งภายนอกและภายในการผจญภัยครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเดินทางในป่าใหญ่แต่ยังเป็นการเดินทางของจิตวิญญาณที่ทำให้พระสุเมธาและวินัยได้รับความรู้และความสงบที่แท้จริง และเมื่อพวกเขาเดินทางถึงยอดเขาควายในที่สุดทิวทัศน์ที่มองเห็นคือความงาม ที่ไม่อาจหาได้จากที่อื่นมันเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงการเดินทางอันยาวนานและการฝ่าฟันอุปสรรคพระสุเมธายิ้มอย่างสงบขณะที่ท่านนั่งสมาธิบนยอดเขาวินัยมองท่านด้วยความเคารพ และรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในจิตใจของตนเองทั้งสองเข้าใจว่าการเดินทางนี้ได้เติมเต็มทั้งร่างกายและจิตวิญญาณอย่างสมบูรณ์